สวัสดีครับ ผมกอมแกมครูเรสซิ่งไทยแลนด์ <laughs> แต่วันนี้นะ มาเลยเข้าเรื่องเลย จะมาใส่นวมเบรกตรงนี้นะครับขับนานๆมันปวดมือ เราจะมาใส่นะครับผม เราก็ไปซื้อมาเลย10 20 บาท 30 บาท 40 บาทอยู่ในเน็ตนะ ผมซื้อร้าน 20 บาท ได้มาหนึ่งคู่นะครับ วิธีใส่ก็ง่ายๆนะครับ แกะออก เดี๋ยวแป๊บนึงนี่นะครับ มันจะเป็นรูประมาณนี้ คือมันยัดผ่านนี้ มันยัดเลยไม่ได้นะครับผม เราจะต้องใช้วิธีการแช่น้ำเอาไปแช่น้ำนะครับ เดี๋ยวผมไปแช่น้ำก่อน เดี๋ยวมาทำให้ดูต่อ นี่เราก็แช่น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าธรรมดาแหละ แช่ไว้สักประมาณ 10-20 นาที ระหว่างนี้ผมก็จะไปส่งออเดอร์ก่อนนะครับ มันเป็นโฟม ฉะนั้นเวลาแช่ <laughs> มันจะลอยขึ้นมา ก็หาอะไรมากดไว้นะครับผม ไปละ
A few minutes later.
นะครับ เมื่อแช่มาสักพักเดี๋ยวผมจะเพิ่มความลื่นให้มันด้วยผงซักฟอก โอ้สองมือนะสองมือมือเดียวเปิดยาก นี่นะครับ เทใส่โลด เทใส่ก็กวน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 ไปนั่นแหละลื่นละลื่นแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาใส่เลยนะครับก็ดันเข้า โอ้ยังแน่นอยู่ยังไม่เข้านะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวกลับไปกันเสร็จสมบูรณ์ โก้ปานหานครูเรสซิ่งไทยแลนด์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เทคนิคพิเศษนะครับ โอ้ยรถดัง ก่อนใส่ คือยิ่งแช่น้ำนาน ยิ่งง่ายนะครับ แล้วก็ชโลมให้มันลื่นๆ น้ำยาล้างจานจะดีกว่าผงซักฟอกนะครับ แล้วก็เวลาถ้าใส่ตุ้มนี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าจับรูดได้เลยนะครับ เร็วมากๆเลย โอเค ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามช่องครูเรสซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย